สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจินมีรถมานำเสนอนะคะ เป็น HONDA MOBILIO นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะ สีดำนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้ากันเลยนะคะ สำหรับด้านหน้านะคะ ไฟหน้านะคะ ขาวใสสะอาดนะคะ ไม่เหลืองเลยนะคะ เป็นโลโก้ Honda อยู่ด้านหน้านะคะ คันนี้สวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของยางนะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่ครบเลยนะคะ ล้อนะคะ ล้อเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ตรงกระจกมองข้างเลยนะคะ คันนี้ เดี๋ยวพาไปชมด้านในค่ะ ในส่วนด้านในนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ เป็นพวงมาลัย power นะคะ คันนี้เป็นจอทัชสกรีนนะคะและที่สำคัญนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ คันนี้นะคะ โทนสีดำครีมนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในห้องผู้โดยสารนะคะ นะ ในฝั่งของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางมากเลยนะคะ และยังมีที่นั่งด้านหลังอีกด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็น Mobilio นะคะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูภายในนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ข้างหลังกว้างขวางนะคะ พับเบาะได้นะคะ ใส่สัมภาระออกเดินทางหรือออกไปเที่ยวก็สามารถใส่ได้เยอะๆเลยนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ ไม่เคยถอดหรือทำสีแต่อย่างใดนะคะ หมุดดำเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ HONDA MOBILIO คันนี้นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะคะ ติดต่อแอดมินจินได้เลยนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาขอดูรถได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ